พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เวลา 17:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โอกาสนี้เสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรแด่บรรพชิตจีน10 รูปและบรรพชิตยวน9 รูปที่ได้ทรงตั้งสมณศักดิ์ใหม่กับทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 แด่บรรพชิตจีนและยวน กับทรงรับการถวายพระพรของบรรพชิตจีนและยวน จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 แด่พระสงฆ์5 รูปที่เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม แล้วทรงจุดเทียนพระมหามงคลบนธรรมาศิลาเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างธรรมาศิลาด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและด้านพระพุทธเลิศล่านภาลัย จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลาทรงกราบ พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบสมิทช่อที่1คือใบมะม่วง25ใบป้องกันพยันตรายทรงรับทรงปัดพระองค์แล้วพระราชทานคืน แล้วทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบสมิทช่อที่2คือใบทอง32ใบป้องกันอุปัทวันตรายทรงรับ ทรงปัดพระองค์แล้วพระราชทานคืนและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบสมิทช่อที่3คือใบตะขบ96ใบป้องกันโรคันตรายทรงรับทรงปัดพระองค์แล้วพระราชทานคืนโดยคณะพราหมณ์จะนำใบสมิททั้ง3ช่อกลับเทวสถานโบสถ์พราหมณ์เพื่อไปทำพิธีโหมกูมหรือเผาไฟแล้วนำเถ้าไปลอยในแม่น้ำเจ้าพระยา จากนั้นพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำเทพมนต์ด้วยพระมหาสังพิธีพราหมณ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับ ทรงแตะที่พระนลาฏแล้วทรงรับใบมะตูมทัดที่พระกันขวา จากนั้นทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาสน์สงฆ์พระสงฆ์เจริญนวคหายุสมธรรมและทรงจุดเทียนที่บัตรเทวดานพเคราะห์บนแท่นตรงพระทวารกลาง แล้วทรงพระดำเนินไปยังโต๊ะประดิษฐานพระศิวลึงทองคำทรงพระสุรายทรงเจิม จากนั้นพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์กราบบังคมทูลน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระศิวลึงทองคำแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วเสด็จลงหน้าชานพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานราชสังคหวัตถุแก่ข้าทูลละอองธุลีพระบาทผู้สูงอายุฝ่ายหน้าและฝ่ายในจำนวน 23 คน ก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยโดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตลอดเส้นทางทรงพระดำเนินเป็นจำนวนมาก ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนรุตธัญวงศ์รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกำกับดูแลกองอาลักษณ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฏิบัติหน้าที่อาลักษณ์ อ่านประกาศพระบรมราชโองการสถาปนาอิสริยยศฐานันดรศักดิ์หม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำพระมหาสังใบมะตูมทรงเจิมพระราชทานสุพรรณบัตรเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นปฐมจุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นสองแก่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน ระหว่างนั้นพระสงฆ์10 รูปเจริญชัยมงคลคาถาเจ้าพนักงานประโคมฆ้องชัยสังแตรดุริยางค์ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษณ์อ่านประกาศพระบรมราชโองการสถาปนาสมณศักดิ์ชั้นพระราชาคณะเจ้าคณะรองแล้วทรงประเคนหิรัญบัตรพัดยศเครื่องประกอบสมณศักดิ์แด่พระธรรมวชิรญาณขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกหิรัญบัตรว่าพระพรหมวชิระรังสีปรีชาศาสนกิจบริหารปฏิภาณธรรมสาธกวิปัสสนาวิธานดิลกตรีปิฎกวราลงกรณ์ธรรมยุทธคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดบวรนิเวศราชวรวิหารพระอารามหลวง และทรงประเคนสัญญบัตรพัดยศแด่พระสงฆ์ที่ได้ทรงตั้งสมณศักดิ์ใหม่จำนวน70รูประหว่างนั้นพระสงฆ์10รูปเจริญชัยมงคลคาถาเจ้าพนักงานประโคมฆ้องชัยสังแตรดุริยางค์ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสัญญบัตรแก่พระครูพราหมณ์ประจำพระราชสำนักจำนวน7คนแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดรองที่ระลึกงานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะ แล้วทรงประเคนพัดรองที่ระลึกแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะ73รูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์องค์อภิบาลพระชนมพรรษาที่โต๊ะหมู่ด้านพระราชอาสน์ และทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์องค์แทรกพระชนมพรรษาที่โต๊ะหมู่ด้านพระบรมวงศ์เฝ้า จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทอง2ชั้นพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่9และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่9ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์73รูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบททำน้ำพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนที่ฝาพระครอบพระกริ่งปวเรศแล้วทรงประเคนพระครอบพระกริ่งปวเรศแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก แล้วเสด็จขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณทางพระทวารเทวราชมเหตุ ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราช ก่อนจะเสด็จลงพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 จบ ถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ขอเสนอตอนทั่วโลกแซ่ซ้องพระเกียรติคุณ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในการทรงงานด้านการต่างประเทศเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์เป็นเวลาหลายทศวรรษนับแต่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร ด้วยทรงเข้าพระราชหฤทัยอย่างถ่องแท้ถึงความสำคัญในการเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับนานาประเทศด้วยเป็นพื้นฐานสำคัญในการเสริมสร้างและกระชับความร่วมมือระหว่างกันในทุกมิติให้เจริญรุดหน้าโดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนการเกษตรการท่องเที่ยวการศึกษาและการแพทย์เพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศชาติและประชาชนทั้งสองฝ่าย และทรงพอพระราชหฤทัยทุกครั้งที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับมิตรประเทศ
เขาก็ต้อนรับดี ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ได้ดูอะไรหลายอย่าง
การทรงงานด้านการต่างประเทศยังเป็นการเตรียมพระองค์ให้พร้อมสำหรับการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะพระประมุขของประเทศในอนาคต โดยทรงได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เยือนประเทศต่างๆในหลายทวีป นอกจากนี้การเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศในฐานะพระราชอาคันตุกะตามคำกราบบังคมทูลเชิญจากพระราชวงศ์ต่างประเทศรวมถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ในฐานะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารเปิดโอกาสให้ทรงพบผู้นำระดับสูงของประเทศต่างๆและบุคคลสำคัญของโลกในหลายสาขาซึ่งล้วนช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และช่วยให้การดำเนินงานทางการทูตสะดวกและราบรื่น โดยการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศในแต่ละครั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้ราษฎรไทยในต่างแดนได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด
คนไทยที่มาอยู่ต่างแดน ก็เปรียบเหมือน ผู้แทนคนไทยทั้งชาติ คือเป็นตัวแทนเป็นผู้แทน ที่จะรักษาไว้ซึ่ง สัมพันธไมตรีอันดี ซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศ ของประเทศเรา เพราะฉะนั้นทุกคนก็ มีหน้าที่ อันนี้ด้วย
เมื่อเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ยังคงทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานเพื่อเจริญพระราชมัยตรีกับมิตรประเทศในโอกาสต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยมิได้ทรงว่างเว้นเพื่อกระชับมิตรภาพที่มีมาอย่างยาวนานและช่วยสร้างโอกาสในการขยายความร่วมมือระหว่างกันในอนาคต ในยามที่พระราชวงศ์ต่างประเทศเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยและผู้นำระดับสูงของต่างประเทศเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการตามโอกาสต่างๆในฐานะแขกของรัฐบาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะพระประมุขอย่างสมพระเกียรติทรงให้การต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยความอบอุ่น การเสด็จพระราชดำเนินไปในงานพระราชพิธีสำคัญของพระราชวงศ์ต่างประเทศตามคำทูลเชิญในฐานะพระราชอาคันตุกะยังเป็นการตอกย้ำถึงไมตรีจิตระหว่างพระราชวงศ์ไทยและพระราชวงศ์ต่างประเทศที่มีต่อกันอย่างยาวนานในทุกยุคทุกสมัยและเปิดโอกาสให้พระราชวงศ์จากทั่วโลกได้ทรงพบปะเพื่อเจริญพระราชไมตรีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แม้ในยามที่มิตรประเทศประสบภัยพิบัติซึ่งก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนของประเทศนั้นๆได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีพในสถานการณ์ภัยพิบัติ ซึ่งจัดซื้อจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์อย่างทันท่วงทีให้สามารถผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากไปได้โดยเร็ว วันนี้ทั่วโลกล้วนแซ่ซ้องถึงพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในการทรงงานด้านการต่างประเทศอย่างต่อเนื่องหลายทศวรรษเป็นที่ประจักษ์แก่ทั้งปวงชนชาวไทยและชาวโลกถึงพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นในการทรงเจริญสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างไทยและมิตรประเทศเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งในยามทุกข์และยามสุขด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา